ครับวันนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนฟอนต์หรือแบบอักษรน่ารักของมือถือ Samsung A เจ็ดสาม ห้าG หรือมือถือ Samsung รุ่นอื่นนะครับที่เป็น Android รุ่นใหม่ๆเหมือนกันนะวิธีการทำมาดูนะครับว่าทำยังไง ตัวนี้ผมจะแนะนำแบบช้าๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นแรกไปที่แอปนะครับ Play Store นะให้ทำการโหลดแอปที่มีชื่อว่า Z Font มาก่อนนะครับเนี่ยพิมพ์ค้นหาเลยคำว่า Z Font แบบนี้นะครับ Z F O N T นะครับ Z Font มันจะเป็น Z Font สาม นะครับ พอเจอแล้วก็ทำการกดติดตั้งเลยอ่าตัวนี้มันจะใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จเราสามารถลบทิ้งได้ โอเค ตอนนี้รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวแอปมันโหลดเสร็จอ่าพอแอปโหลดเสร็จก็ทำการกดเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ช้าลงนะครับ เพื่อจะได้ดูชัดๆ ให้กดฝั่งขวานะครับ ด้านล่างเนี่ยกรีตัวเนี้ย จากนั้นมันจะเด้งไปที่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดตัวเนี้ยอ่ามันจะเด้งให้เรากดเปิดไม่รู้จักแหล่งที่มาเพื่อทำการติดตั้งฟอนต์ได้นะครับ เห็นไหมติดตั้งแอปไม่รู้จักแหล่งไม่รู้จักนะครับเนี่ยจะมีคำว่า Z Font อยู่ข้างล่างสุดเห็นไหมครับ ก็ทำการกดเปิดเลย โอเคพอกดเปิดก็เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เรากดโอเคเข้าไป จากนั้นแอปก็จะเด้งไปหน้าสำหรับทำการติดตั้งฟอนต์นะครับเนี่ยให้เราทำการเลื่อนหาเลยนะครับ ฟอนต์ของไทยอยู่ไหนให้เรากดตรงกลางตรงนี้นะครับ จากนั้นเพื่อทำการเลือกโซนของประเทศไทยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นประเทศไว้นะครับ จะเห็นว่ามีทั้งลาว มีทั้งไทย มีประเทศอื่นๆ เยอะแยะมากมายให้เลือกเป็นไทยนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกไทยตรงนี้ จากนั้นเราจะเห็นฟอนต์ของไทยที่สามารถติดตั้งได้ครับ เรียงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะเอาตัวบนสุดนะ ก็ทำการเลือกเลย แต่มันมีหลายตัวนะครับ เราก็ลองเลือกเอาว่าเราจะเอาตัวไหน พอกดเปิดเข้าที่ฟอนต์นะครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดเห็นไหมครับ อ่า ดาวน์โหลดด้านล่างเนี่ย กดเข้าไปตรงนี้ครับ โอเค จากนั้นนะครับ รอมันโหลดจนเสร็จนะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่า Apply ครับทีนี้นะครับ กด Apply ทีนี้จะเห็นว่ามันจะมีให้เราเลือกหลายตัวเห็นไหมนะครับ ในมือถือที่เป็น Android รุ่นสูงๆเนี่ย รุ่นใหม่ๆเนี่ย ให้เรากด Auto อันที่สองนะครับ อ่า ให้เรากดอันที่สองแทนนะครับ ส่วนอันอื่นจะเห็นว่ามันไม่รองรับนะครับ แต่ว่ามันได้สำหรับมือถือรุ่นเก่าๆนะนะครับ แต่ถ้าเราเป็นมือถือรุ่นใหม่ให้เลือกอันที่สองเลย ทีนี้มาดูครับ หลังจากเราเลือกอันที่สองจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะมีให้เราทำการตั้งค่าเยอะพอสมควรอยู่นะ ประมาณ เจ็ดแปด ขั้นตอนนะ เรามาลองไล่ครับทีนี้เราจะทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้ติดตั้ง Samsung Sans นะครับ ตัวนี้ อ่า ก็ทำการกดเข้าไปเลยครับ หมายเลขหนึ่ง จากนั้นทำการกดติดตั้งครับ โอเค รอให้มันติดตั้งจนเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยกดอันที่สองต่อครับป้าบเข้าไป เขาบอกว่าให้เราเลือกทำการเลือก Samsung Sans นะครับอ่า ต่อมาข้อที่สามเขาบอกว่าให้เราทำการลงชื่อเข้า Samsung Account นะครับ ให้เรากดเข้าไป ของใครยังไม่มียังไม่มี Samsung Account เนี่ย เราต้องลงชื่อเข้าใช้งานนะนะครับ แต่ถ้ามีแล้วก็ให้กดย้อนกลับได้เลย ตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ ผมจะกดย้อนกลับเลย โอเค หลังจากเราตัวที่สามต่อไปไปตัวที่สี่ครับ เนี่ยเขาบอกว่าให้เราทำการ backup การตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างมันจะมีคำว่า backup ใช่ไหมเสร็จแล้วจะเด้งไปหน้า backup ครับ ให้เรากดคำว่า backup ที่จริงเราสามารถติ๊กได้ ติ๊กเอา backup เฉพาะตั้งค่าก็ได้นะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ผม backup ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจะสำรองข้อมูลไปในตัวด้วย ในขั้นตอนนี้เรารอนะครับ รออย่างเดียว รอให้มันทำงานจนเสร็จนะ แต่ถ้าเราตั้งติ๊กเอาเฉพาะตัวตั้งค่าเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่ามันมันจะ backup เฉพาะการตั้งค่าของตัวเครื่อง ก็คือมันจะ backup ฟอนต์ที่เราบันทึกลงไปนั่นแหละนะครับ มันขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค จากนั้นก็กดย้อนกลับครับทีนี้ ต่อมาข้อที่ ห้า มันจะทำการ uninstall Samsung Sans ออกนะครับ ก็คือตัวที่มันลงครั้งแรกอะนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวที่ ห้า ก็ทำการกดเลยครับทีนี้ปั๊บเข้าไป อ่า มันจะทำการ uninstall นะครับ ก็คือลบการติดตั้งออกนั่นเอง เนี่ย มันจะบอกว่าถอนการติดตั้ง Samsung Sans แล้ว หลังจากทำข้อ ห้า เสร็จต่อไปไปที่ข้อ หนึ่ง นะครับ ทีนี้ how to change นะครับ เนี่ยกดทำการติดตั้ง อ่า หลังจากติดตั้งเสร็จก็ข้อต่อไปนะครับ ต่อไปข้อที่ เจ็ด เขาบอกว่าให้เราทำการเลือกเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ของแบบอักษรนะ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อที่ แปด ทีนี้ เขาบอกว่าให้เราไปทำการ restore การตั้งค่าของตัว Account นะครับ เนี่ยที่เรา backup ไว้ อ่า ดึง ดึงตัวตั้งค่ากลับมานะครับ ตอน backup ผม backup ทั้งหมด แต่ตัวนี้ผมจะเลือกเฉพาะการตั้งค่านะครับ ดึงกลับมานะ แล้วก็ทำการคืนค่าครับทีนี้ จะเป็นขั้นตอนการทำที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับ แต่ว่าหลังจากทำเสร็จก็ตัวหนังสือก็เปลี่ยนให้เลยนะ เนี่ยครับ เห็นไหมโอเคนะครับ ตอนนี้ตัวหนังสือก็เปลี่ยนเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูที่ตั้งค่าไปดูลักษณะตัวหนังสือครับ นี่จะเห็นว่าตัวหนังสือตอนนี้เปลี่ยนไปหมดแล้วใช่ไหมถ้าตัวหนังสือมันเล็กก็ไปที่ตั้งค่าไปที่จอภาพนะครับ ไปที่ขนาดรูปแบบตัวอักษรครับ เราสามารถทำการปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นได้นะ ถ้าอยากได้ตัวหนาก็กดเปิดตรงนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนแบบอักษรเนาะ